พาสต้ากันบ้างดีกว่านะครับพลจะทำเมนูพาสต้าที่มีกลิ่นอายแบบไทยๆครับผมจะทำผัดพาสต้ากุ้งซอสกะเพราครับ ในการทำซอสกะเพราทำให้ง่ายเนี่ยนะครับก็จะมีพริกชี้ฟ้านะครับสีแดงพริกชี้ฟ้าสีเหลืองครับมีรากผักชีอันนี้ซอยไว้แล้วเล็กน้อยนะครับมีกระเทียมครับค่อนข้างเยอะนิดนึง แล้วก็มีมิข่าครับใส่ใบกะเพราลงไปครับแล้วพลก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะฮะ เราใส่ส่วนประกอบของที่เป็นของเหลวเนี่ยครับแค่พอว่าให้ปั่นได้ เท่านั้นครับ ถ่ายส่วนผสมใส่หม้อครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่น้ำปลา นำไปตั้งไฟครับ แล้วก็เคี่ยวให้ซอสของเราข้นดีครับ เราลองดูนะฮะถ้าเปิดซอสเอ่อมีความข้นขึ้นเคลือบหลังช้อนได้อย่างเงี้ยครับประมาณนี้พอแล้วครับผมพักซอสให้เย็นครับระหว่างนี้เนี่ยนะฮะเราจะทำกุ้งทอดนะครับอันนี้ก็กุ้งแกะเปลือกทำความสะอาดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทอดพริกนิดนึงแล้วก็จะทอดไข่ด้วยครับจะทำคล้ายๆไข่ลูกเขยครับสำหรับตัวไข่นะครับพลก็ต้มให้เป็นยางมะตูมครับเดี๋ยวเรามาทอดส่วนประกอบของเรากันเลยครับอ่ะพลเริ่มจากพริกก่อนนะครับ ทอดกุ้งทอดไข่ทอดใบกะเพราทอดพริกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวผัดพาสต้ากันเลยดีกว่าครับเส้นที่พลเลือกใช้ในวันนี้นะครับเป็นเส้นที่มีส่วนประกอบของไข่ครับเขาจะมีลักษณะที่ ต่างไปจากเส้นแห้งธรรมดาทั่วไปที่ไม่มีไข่นะครับตัวนี้มันจะมีความนุ่มเข้ามาเพิ่มนะครับ ตัวนี้เส้นออกสีเขียวๆนะครับเพราะว่ามีส่วนประกอบของสมุนไพรอยู่ในนั้นด้วยนะครับเราใช้ทั้งหมดสามก้อนครับใส่ลงไปครับ หลังจากที่ใส่เส้นลงไปแล้วนะครับรีบตามด้วยเกลือนะครับแล้วก็ต้มให้เส้นสุกดีใช้เวลาห้านาทีครับเส้นของพลใกล้สุกดีแล้วนะครับผมใส่น้ำมันลงในกระทะครับไม่ต้องเยอะนะครับสองช้อนชาก็พอเนื่องจากว่ากระทะที่พลใช้เนี่ยเป็น non-stick ครับ non-stick เนี่ยฮะคุณผู้ชมสมมุติเราผัดอะไรก็ตามนะครับเราลดน้ำมันลงไปได้เลยครึ่งหนึ่งครับเพราะว่า non-stick เนี่ยคุณสมบัติของเขาคือไม่ติดกระทะอยู่แล้วดังนั้นก็คือว่าน้ำมันจะใช้น้อยลงเยอะมากๆนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ดีสำหรับคนที่ห่วงใยสุขภาพนะครับใส่มันกุ้งครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วพลก็จะเอาซอสที่เราทำไว้นะครับซอสกะเพราใช้ไม่เยอะครับใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นครับใส่ลงไปด้วยนะฮะ พลตักน้ำลวกเส้นนะครับลงไปประมาณครึ่งกระบวยครับ ผัดให้มันกุ้งหอมดีก่อนนะครับ ตอนนี้เส้นของพลได้แล้วครับเราก็จะตักเส้นออกมาครับใส่ลงไปในซอสผักเลยครับ ใส่ซอสปรุงรสลงไปครับ หอมแดงเจียวเล็กน้อยครับพริกไทยครับ ใบกะเพราครับ หลังจากนั้นเนี่ยฮะเราก็คลุกเส้นให้เข้ากับซอสดีครับ แล้วก็นำออกจากความร้อน จัดลงจานสวยๆได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งจานซอสอร่อยๆนะครับที่มีเส้นพาสต้านุ่มๆเป็นส่วนประกอบหลัก ผัดพาสต้ากุ้งซอสกะเพราครับ